ที่สนใจกันมากหลักๆมี2เรื่อง เรื่องแรกแจก 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เรื่องที่2ตั้งสสร.เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ยังมีเร่งด่วนระดับกลางระดับสุดท้ายอีกหลายเรื่อง เช่นเรื่องลดค่าพลังงาน เรื่องผู้ว่า CEO เรื่องลดนายพล ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ใช้การสมัครใจแทนเป็นต้น เรื่องรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ค่าแรง 600 บาทต่อวัน ปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือน ยังไม่มีกล่าวถึงในนโยบาย ตามฟังก็แล้วกัน ผมขอคุยแค่2เรื่องก่อน คือเรื่องแจก 10,000 กับเรื่องตั้งสสร.เขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แจก 10,000 บาทกับคน 16 ปีขึ้นไป ซึ่งมีประมาณ 50 กว่าล้านคน ต้องใช้เงินประมาณ 560,000 ล้านบาทนั้น รัฐบาลให้เหตุผลที่ต้องทำทันทีว่า เพื่อกระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่น ยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างโอกาสการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจ ที่จะขยายการลงทุน ขยายกิจการ เกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้น ต่อจากนี้ผมขอถามตามประสาชาวบ้านว่า รัฐบาลตอบได้ไหม เงิน 560,000 ล้านบาทนี้ เอาจากส่วนไหนของงบประมาณมาแจก รัฐบาลยืนยันได้ไหม ที่บอกจะเก็บภาษีคืนได้เป็นแสนๆล้านนั้น ไม่ใช่การยกเมฆ รัฐบาลตอบได้ไหม สมมุติเก็บภาษีคืนได้แค่ 1-2 แสนล้าน แล้วที่เหลือ 3-5 แสนล้าน รัฐบาลจะหารายได้มาจากไหน
หนุมานข้ามธารามหาสมุทร
โดยไม่กู้ ไม่สร้างหนี้
สัปยุทธโยธาหมู่ทหาร
รัฐบาลยืนยันได้ไหม
แสนองอาจแกล้วกล้าวิชาชาญ
เงินดิจิทัลไม่ใช่เงินในอากาศ
ชนะมารยักษาลงกาไกล
มีตัวตนจริง
แม้แม่น้ำลำธารมาขวางกั้น
มีมูลค่าในตัวจริง ไม่ได้สมมุติขึ้นในอากาศลอยๆรัฐบาลยืนยันได้ไหม
อุปสรรคมาคอยปั่นกั้นทางไว้ ขอเพียงแต่มีความหวังกำลังใจ ความสำเร็จจักสมได้ดังใจปอง
560,000ล้านบาทนั้น มีทองคำ มีเงินสกุลต่างๆหนุนหลัง เหมือนธนบัตรไทยที่ออกโดยแบงก์ชาติ รัฐบาลยืนยันได้ไหม เงินดิจิทัลของรัฐบาลเพื่อไทยจะไม่นำไปสู่การฟอกเงินของโจรเศรษฐกิจยุคไอที ซึ่งจะนำหายนะสู่ระบบการเงินการคลังของไทย รวมทั้งทำเศรษฐกิจพังทั้งระบบ เหมือนนโยบายจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ รัฐบาลยืนยันได้ไหม 560,000 ล้านบาทที่เหมือนทุ่มก้อนหินลงในสระน้ำโครมเบ้อเร่อ จะไม่ทำให้เกิดเงินเฟ้อเฉียบพลัน รัฐบาลตอบได้ไหม เหตุผลคืออะไร ที่แจกดะ 10,000 โดยไม่แยกแยะว่า ขี้ข้ายาจก วณิพก ขอทาน เศรษฐี ผู้ดี ไพร่ คนมีเงินพันล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน ก็แจกให้ ไม่จำเพาะคนมีเงิน10 บาท 100 บาท 1,000 บาท รัฐบาลยืนยันได้ไหม สุดท้าย 560,000 ล้านบาทนี้จะไม่ถูกผลักเป็นหนี้สาธารณะ เหมือนเงินโกงจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ ที่ประชาชนต้องแบกหนี้ 7-8 แสนล้านแทนถึงทุกวันนี้ รัฐบาลมีเหตุผลแย้งที่รับฟังได้ไหมว่า เงิน 560,000 ล้านบาทนี้ ไม่ใช่การเอาเงินหลวงไปแจก เพื่อแลกกับสัญญาหาเสียงเพื่อไทย และ 560,000 ล้านนี้ จริงๆแล้วไม่ได้หวังแจกเพื่อการลงทุน เพื่อการพัฒนา เพื่อการสร้างเศรษฐกิจยั่งยืนใดๆเลย แจกเพื่อแลกสัญญา เป็นประชานิยมแลกใจ เอาไปผลาญกันให้หมดไปใน 6 เดือนเท่านั้น ที่จะหมุนไป 4-6 รอบ กระตุกเศรษฐกิจประเทศให้ตื่น
หนุมานข้ามธารามหาสมุทร
ที่ตื่น
สัปยุทธโยธาหมู่ทหาร
คือแตกตื่น
แสนองอาจแกล้วกล้าวิชาชาญ
ตัวเลขหนี้สินครัวเรือนพุ่งพรวด
ชนะมารยักษาลงกาไกล
จากใช้จ่ายไม่บรรยะบรรยังจนเลยเถิด
แม้นแม่น้ำลำธารมาขวางกั้น
จากตัวนำที่ได้ฟรี
อุปสรรคมาคอยบั่นกั้นทางไว้
การลงทุนการผลิตที่หวัง
ขอเพียงแต่มีความหวังกำลังใจ
เมื่อโลกอยู่ในยุคเศรษฐกิจพังทั้งโลก
ความสำเร็จจักสมได้ดังใจปอง
ผู้บริโภคมีแต่กำลังซื้อไม่มี มีแต่โจรหิวโหย ปล้นสะดม เกลื่อนยุโรปสหรัฐอเมริกา ในสภาพนี้ รัฐบาลตอบสิว่า 560,000 ล้านบาทนั้น จะสร้างโอกาสภาคธุรกิจ จะขยายการลงทุน ขยายกิจการ เกิดการผลิตสินค้าที่มากขึ้นได้อย่างไร สรุป เงินแจก 560,000 ล้านบาทของรัฐบาลเพื่อไทย แจกวันนี้ เท่ากับแจกหนี้ 560,000 ล้าน ให้ชาวบ้านทุกคนแบกพรุ่งนี้ ควบคู่ไปกับหนี้สินจำนำข้าวยิ่งลักษณ์สู่กาลนาน ชัวร์ 99.99% ผมจึงอยากเตือนรัฐบาลเพื่อไทย
หนุมานข้ามธารามหาสมุทร
11 พรรคด้วยหวังดีว่า
สัปยุทธโยธาหมู่ทหาร
เรื่องแจก 10,000 นั้น
แสนองอาจแกล้วกล้าวิชาชาญ
ขณะนี้ชาวบ้าน อดตายหรอก
ชนะมารยักษาลงกาไกล
ถ้าจะแจก ไปแยกแยะ
แม้นแม่น้ำลำธารมาขวางกั้น
แจกคนควรได้ดีกว่า ไม่ใช่มักง่าย
อุปสรรคมาคอยบั่นกั้นทางไว้
ไล่แจกทุกคน เหมือนมี Hidden Agenda แบบนี้
ขอเพียงแต่มีความหวังกำลังใจ
ถ้ารัฐบาลแถลงวันนี้ว่า
ความสำเร็จจักสมได้ดังใจปอง
นโยบายเร่งด่วนทำทันที คือตัดงบค่าอาหารสส สว หัว 1,000 บาท ไปเฉลี่ยเพิ่มงบอาหารกลางวันเด็กนักเรียน แบบนี้แล้วก็รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยอยู่ไป100 ปีเลย เห็นเลียบๆเคียงๆแบบจนแต้ม ดิจิทัลเพื่อไทย 560,000 ล้านนั้น จะกู้รัฐวิสาหกิจส่วนหนึ่ง อีกส่วนจะใช้เงินทุนสำรอง พูดได้คำเดียว ฉิบหายขายประเทศเลย ถ้าทำแบบนี้ จากข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทยณเดือนสิงหาคม 2566 9 ปีที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสะสมไว้ให้ ประเทศไทยมีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ 7,602,515 ล้านบาท เป็นอันดับที่ 14 ของโลก มีทองคำสำรอง 527,656 ล้านบาท มากที่สุดในกลุ่มอาเซียน เป็นเจ้าหนี้ให้ IMF กู้ 43,771 ล้านบาท เงินทุนสำรองที่แข็งแกร่งของไทยนี่แหละ เงินบาทของไทยจึงยอมรับกันเป็นสากลว่า เงินบาทเป็นสกุลเงินที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดในโลก มีเสถียรภาพในระยะยาว มีอัตราเงินเฟ้อน้อยที่สุด นับตั้งแต่ไทยเผชิญวิกฤตการเงินช่วงปี 2541 จึงไม่แปลก เงินบาทที่มีเงินทุนสำรองและทองคำหนุนหลัง มีค่าเท่ามูลค่าจริงตามราคาในธนบัตร ทุกวันนี้จึงเสถียรได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ลาว เขมร พม่า กระทั่งเวียดนาม ใช้เงินบาทเป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้า รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยจะทำเศรษฐกิจพุ่งทะลุดาวก็ทำไป แต่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ให้ได้ คือมาตรฐานเสถียรของเงินบาท แต่รัฐบาลเพื่อไทยทราบใช่ไหม เงินดิจิทัลนั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่ยอมรับให้นำมาใช้ชำระค่าสินค้าและบริการได้ เพราะเป็นเงินในอากาศ มีแต่อากาศหนุนหลัง วันนี้มีมูลค่า 10 บาท พรุ่งนี้เหลือ 10 สตางค์ก็ได้ นอกจากไม่มีค่าในตัวแล้ว ค่ายังไม่เสถียรอีกต่างหาก ซ้ำเสี่ยงต่อการถูกดูดข้อมูล ร้านค้า ชาวบ้าน โอกาสตกเป็นเหยื่ออาชญากรไซเบอร์สูงมาก ที่สำคัญขีดเส้นใต้ 10 เส้นเลย คือโอกาสถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงินให้โจรสูงมาก จะโจรใส่สูทหรือใส่ตรวนก็ช่างเถอะ และรัฐบาลจะจริงใจหรือทำไก๋ก็ตามที หนีไม่พ้นต้องรับหนี้จากเงินดิจิทัลในอากาศ 560,000 ล้าน มาเป็นหนี้มีตัวตนจริงผลักเข้าระบบรัฐ ที่ซวยคือประชาชน ทั้งที่ได้และไม่ได้เงินลม 10,000 ไปในวันนี้ กลับต้องเป็นผู้ใช้หนี้เงินในอากาศ 560,000 ล้าน ที่แก๊งฟอกเงินนั้นใช้ฟอกเอาเงินจริงไปแทน สุดท้ายแล้ว 560,000 ล้านลมก็ต้องเป็นหนี้สาธารณะมีตัวตนจริง รัฐบาลต้องเอาเงินภาษีชาวบ้าน ที่แทนจะเอาไปพัฒนาประเทศ กลับต้องเอามาตั้งเป็นงบประมาณใช้หนี้อีก 20-30 ปีกว่าจะหมด อ้าว คุยได้เรื่องเดียว เรื่องตั้งสสร.เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยังไม่ได้คุยเลย เนื้อหมดละ เอางี้ ผมอ่านจากร่างนโยบายที่แถลงแล้ว เรื่องนี้เขาจัดอยู่ในหมวดนโยบายเร่งด่วนสุดท้าย เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นโยบายเขามีว่า ยึดรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่แก้ไขในหมวดพระมหากษัตริย์ จะหารือแนวทางทำประชามติให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมออกแบบที่เป็นประชาธิปไตยเป็นที่ยอมรับร่วมกัน ประเด็นสำคัญที่ผมขอเน้น คือในนโยบายไม่พูดถึงการตั้งสสร.เขียนใหม่ทั้งฉบับ แต่มีว่าหารือแนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญในรัฐสภา โอเค 100% ถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะบางมาตราหรือทั้งฉบับ ทำกันโดยสส สว คือทำในรัฐสภาโดยไม่ตั้งสสร.แบบนี้ไม่มีปัญหา สรุปนโยบายรัฐบาลผ่านหมด เรื่องเดียวที่จะพาพังคือเงินดิจิทัล 560,000 ล้านบาท ก็แหม เป็นรัฐบาลยังหาเงินเข้าคลังไม่ได้สักบาท แต่วันแรกก็ถลุงแบบมีเลสไนไปแล้ว 560,000 ล้านบาท แล้วที่เหลืออีกตั้ง 1,460 วัน ประเทศไทยจะไม่เกลื่อนด้วยกองกระดูกกับหัวกะโหลก ไม่ต่างคิลลิ่งฟิลด์ที่เขมรหรือ
ต้องอาศัยองครักษ์ ใช่ครับ ทุกครั้งที่มีการอภิปรายสำคัญในสภา ไม่ว่าจะเป็นการแถลงนโยบาย การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ทั้งแบบลงคะแนนและไม่ลงคะแนน เรามักได้ยินคำว่า องครักษ์พิทักษ์นายกอยู่เสมอ ได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง อยู่ที่เนื้อหาสาระ หากลงลึกในเรื่องส่วนตัวมาก ก็ตัวใครตัวมัน แต่ในภาพรวมส่วนใหญ่ผ่าน จะผ่านแบบฉลุย หรือผ่านแบบโชคเลือดก็ถือว่าผ่าน การแถลงนโยบายของเศรษฐาทวีสินถูกจับตามองเป็นพิเศษตรงที่สั้น ห้วนเกินไป ไร้รายละเอียด ไม่มีหลายนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ สรุปคร่าวๆ ที่เศรษฐาทวีสินจะแถลงต่อสภาในวันนี้ มีนโยบายเร่งด่วน 5 ข้อ 1. การแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป้าหมายคือหวังกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยปลายทางคือมีภาษีกลับคืนสู่คลัง 2. การแก้ปัญหาหนี้สินภาคเกษตร ภาคอุตสาหกรรม ภาคประชาชน 3. ลดค่าไฟฟ้า ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเชื้อเพลิง 4. การสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 5. ทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ สิ่งที่หายไป รถไฟฟ้ากทม 20 บาทตลอดสาย ทุกครอบครัวมีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาทต่อเดือน ค่าแรงขั้นต่ำ 600 บาทต่อวัน ภายในปี 2570 เงินเดือนผู้จบปริญญาตรี 25,000 บาทต่อเดือน ภายในปี 2570 สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญก็ไม่มี นี่คือสิ่งที่เศรษฐาทวีสินจะถูกทวงถามในสภา และแน่นอนครับ บรรดาองครักษ์จะแย่งกันลุกขึ้นตอบอย่างขยันขันแข็ง ณ เวลานี้ฝ่ายค้านไม่มีเอกภาพ ก็คงจะต่างคนต่างอภิปราย แต่เวทีนี้อาจมีสสใหม่แจ้งเกิด หากทำการบ้านมาดี สามารถติติงในสิ่งที่รัฐบาลผิดคำสัญญา เช่นรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทยบอกว่าทำทันที แต่หลังได้เป็นรัฐบาลบอกให้รอก่อน เพราะไม่ใช่นโยบายเร่งด่วน เอาเข้าจริงนโยบายนี้แหกตากันมานาน มันทำไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รัฐบาลทำ เมื่อนั้นต้องแบกหนี้มโหฬาร ดูตัวอย่างจากชัชชาติสิทธิพันธ์ ตอนหาเสียงบอกว่ารถไฟฟ้า 25-30 บาทตลอดสาย พอได้เป็นผู้ว่ากทม ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ที่เคยหาเสียงไว้ไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางถึงปลายทางเป็นราคานี้ แต่คิดจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยที่คนใช้บริการ เดิมคิดค่าเฉลี่ย 8 สถานี นั่นแหละครับ ทำไมไม่จำกัน หลอกแล้ว หลอกอยู่ หลอกต่อไป เอางี้ครับ ในเว็บไซต์พรรคเพื่อไทยยังไม่ทันลบข้อความเกี่ยวกับรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย นี่คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเป็นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยจะนำไปทำเมื่อได้เป็นรัฐบาล